ด่วนลอยฟ้า สุขสวัสดิ์ภูมิพลสองนะครับ บรรยากาศตอนช่วงหกโมงครึ่ง มุ่งหน้าถนนสุขสวัสดิ์พระประแดง โค้งดีครับ โอ้ตะวันกำลังจะขึ้นนะครับ โค้งได้ใจครับ ตอนนี้เราก็จะขึ้นสะพานแขวนภูมิพลหนึ่งสองนะครับ มุ่งหน้าตรงถนนสุขสวัสดิ์พระประแดง ปกติเราก็จะข้ามแพนะครับแต่วันนี้เราขึ้นถนนมาดีกว่า จะเป็นการเสียเวลา ตรงไปถนนพระรามสามซ้ายมือถนนสุขสวัสดิ์ นี้เรากำลังจะข้ามแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ บรรยากาศสวยครับ เป็นสะพานแขวนที่ใหญ่ที่สุดนะครับของประเทศไทย ถ้าพระรามสามเราก็ไปได้แต่ทีนี้เราจะวิ่งมา เส้นนี้เพื่อจะวิ่งกรุงเทพชั้นในนะครับโอ้บรรยากาศข้างหน้าสวยมากนะครับ เป็น ทิวทัศน์ของแม่น้ำเจ้าพระยาโอ้โห สุดยอดครับ เราไปพระรามสามเราก็จะถึงเร็วนะครับเราก็เลยอ้อมมาพระประแดงแล้วก็วิ่งลาดบูรณะ มันมีกระจกบังนะครับ ก็เลยทำมองไม่เห็นแม่น้ำเจ้าพระยา ด้านซ้ายมือนะครับโอ้โหสวยมากครับ โอเคครับเรากำลังลงแล้วครับ สิ้นสุดการเดินทางอันนี้มอเตอร์ไซค์นี่เขาไม่ให้ขึ้นนะครับแต่ก็ ขึ้นกันมาแบบ ปกติแล้ว ปกติเขาไม่ให้ขึ้นนะครับ แต่ผมเอามาผมก็ขึ้นครับ ทีนี้เราก็วิ่งไปเรื่อยๆไป ถนน โอเคครับ สิ้นสุดครับข้ามสะพานมาเรียบร้อยแล้วครับ ซ้ายพระประแดงขวาดาวคะนองนะครับ เราจะไปทางดาวคะนอง เดินทาง